เทศบาลเมืองหนองปลิงจัดกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ที่บริเวณหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร นางกุลดาพันเตี้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานการจัดกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยนายชวนัย ชาญเชี่ยว นายกเทศมนตรีเมืองหนองปลิง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล นายวิเชียรเหล่าเขตกิจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย คน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ได้รับความร่วมมือจาก สาม หน่วยงาน ได้แก่เทศบาลเมืองหนองปลิง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ที่สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องจักร ขุดตีนตะขาบ ทั้งนี้นางกุลดาพันเตี้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้นำคณะผู้บริหารและประชาชนทำความสะอาดขุดลอกคูคลองบริเวณโดยรอบหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดกำแพงเพชร ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นการบำเพ็ญความดีถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่